แม่นมาบางคนเพิ่นกะซาว่าไอ้มีเมียหลายเว้าเสียหายหายสิหลายอันพันยางเพิ่นสิเว้ากะสร้างบวชบ่ให้สิกเอาเมียบ่ให้ห้างเมืองบ้านแม่นบ่มีดอกเด้อน้อง แม่นมาคำเอ้ยข้าวแต่กี้อายนี้เคยมีเมียเอาเมียหนึ่งเพิ่นกะปะเอาเมียสองเพิ่นกะห่างเอาเมียสามเด้เพิ่นกะปล่อยพี่ชายแล้ว แม่มาคำเอ้ยย้อนว่าบุญซ้ำอายน้อยเมียจังคอยปล่อยวางย้อนว่าไม้เมียสร้างไม้นางบ่ถือกผู้ไม้สู้บ่ถือกเป้าเอาเมียซ่อนบ่ถือกคน แม่นมามีสายผู้ซ้ำเอ้ยข้าวพ่อแม่เว้าให้อายเบื้องต้นอดห้องเอ้ยเอาเมียสาไปเป็นคู่ไปขับลำมาเงินคำกะสิอยู่สิมีผู้เก็บกรรมบ่ได้น้อง แม่นมาบ่แดงเอ้ยเห็นพ่อแม่เว้าจังสันอายก็คิดอยากลองเด้อน้องเด้อเลียเบิ่งโตเจ้าของก็พอจินพอใสหาเงินได้กะปีละหลายแสนคำแพงเอ้ย แม่นมาคันแม่นหาคนมาเป็นแฟนก็ต้องได้คักแน่สาธุเด้อคันพวกข้าได้มี